ครับเรียนเชิญพี่น็อปครับ สถานพงศ์ครับ เรียนเชิญพี่หนุ่มสันติสุขครับผมเรียนเชิญนะ มาเลยครับพี่หนุ่มมาคนเดียวเลยครับ <laughs> Station 11 โอ้โห พี่หนุ่มสวัสดีครับ เราจะได้เจอกับพี่หนุ่มในบทบาทนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้ผมเล่นคนเดียวมีคนอื่นด้วยนะครับ
มี
แต่ว่ายังอยู่ในช่วง casting กันอยู่ครับผม
โอเค
ครับ
งั้นขออนุญาตถามพี่น้อยก่อนนะครับ พี่น้อยครับ เรียนถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกทำหนังเรื่องนี้ เพราะว่างานแอคชั่นหรือว่าหนังแอคชั่นเนี่ยถือว่าเป็นงานยากที่ท้าทายความสามารถหนังไทยในระดับหนึ่งเลยทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ครับพี่น้อย
ชอบหนังแอคชั่นนะแล้วก็ อยากจะทำในแบบที่ตัวเอง คิดไว้นะครับเท่านั้นเอง
ครับ พี่น้อยอยากให้มันดุเดือดถึงเลเวลไหนครับสำหรับหนังแอคชั่นเรื่องนี้
คิดไม่ออกนะครับว่าเลเวลเนี่ยมันแค่ไหนถึง
ครับ ครับ
เอาไว้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเฉพาะเรื่องการ casting ดารานี่ก็ยากแล้วนะ โชคดีนะฮะได้
ครับ
เป็นคนอย่างนี้
เอาดุเดือดถึงขั้นยังมีชีวิตอยู่ในการถ่ายทำนะฮะ
แต่สนุกแน่นอนผมมั่นใจนะครับกับ Station Eleven พี่น็อปครับ ในฐานะที่เป็นผู้คุมงานสร้างครับทำไมโปรเจกต์นี้ถึงต้องเป็นหนังแอคชั่นและทำไมต้องเป็น Station Eleven ครับเพราะว่า
คือจริงๆก็คุยกับทาง พี่น้อยนะครับ พี่น้อยนะครับ
ต้องเรียกพี่น้อยมา
กับพี่น้อยว่า เอ๊ะโปรเจกต์ต่อไปบริษัทเราจะทำอะไรกันดีนะครับผมแล้วพอเราไปตลาดหนังต่างประเทศนะครับเวลาลูกค้าหรือ buyer มาคุยกับเราเนี่ยเขาก็มาตามหาหนังแอคชั่นไทย
ครับ
ซึ่งมันมีน้อยนะครับ เราก็เลยคุยกับน้อยว่า ในโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยเราลองทำ genre แอคชั่นกันบ้างดีกว่า
งั้นต้องแอบกลับไปถามพี่หนุ่มเหมือนเดิม
ครับ
พี่หนุ่มครับเรื่องนี้มันเป็นหนังแอคชั่นด้วย
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือพอมีคนไปชวนพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มครับมาเล่นหนังแอคชั่นกันแบบดุเดือดมากๆเลยทำไมพี่หนุ่มถึงรับเล่นหนังแอคชั่นเรื่องนี้เพราะอะไร
ก็คือตอนแรกพอได้รับการติดต่อมานะครับว่าให้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็เป็นบทนำด้วยนะครับแล้วต้องบู๊ เยอะมากขนาดว่าต้องซ้อมก่อน
ครับ
นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่อยู่ในวงการมาก็จะเล่นแต่พวก หนังดราม่าบ้างหนัง comedy บ้างมีโอกาสได้เล่นแอคชั่นได้น้อยมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้อ่านเรื่องย่อนะครับ อะไรต่างๆมาก็ รับเล่นทันทีเลยเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยก็อยากที่จะ พลิกบทบาทของตัวเองนะครับเราอยากจะไม่อยากให้มีภาพจำของเราว่าถ้าเห็นพี่หนุ่มแล้วต้องวิบุญชู
ครับ อ่า
อะไรเงี้ย คือมันอันนั้นเนี่ยมันคือจะเป็นการสิ้นสุดชีวิตการแสดง
ครับ
นะฮะเราต้องเป็นเหมือน น้ำที่มันเปลี่ยนไปตามภาชนะอันไหนก็ใส่แก้วเป็นแก้วใส่เหยือกเป็นเหยือกอันนี้มันก็เรียกว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะเรียกว่าท้าทายตัวในตัวของพี่หนุ่มเองแล้วก็น่าจะท้าทายในตัวของทีมงานด้วย
พี่หนุ่มครับปกติถ้าพูดหนังแอคชั่นหรือว่าซีรีส์ละครแอคชั่นพี่หนุ่มผ่านเรื่องแอคชั่นมาตลอดชีวิตนักแสดงเยอะไหมครับถือว่าเยอะไหม
ครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนิดๆหน่อยๆแต่อย่างภาพยนตร์เรื่องบุญชูเนี่ยก็มีนะทุกตอนก็จะมีฉากแอคชั่นแต่สมัยก่อนเนี่ยแอคชั่นมันคือ
ครับ
เล่นกันจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมี stunt ไม่ค่อยมีอะไรกระโดดก็กระโดดกันจริงๆตกลงมาก็ตกกันมาจริงๆ
อ่าครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่นักแสดงจะช้ำ นะครับจะช้ำ
<laughs> ซ้อมใน
หั วเข่าไปหมด
ซ้อม เพราะเมื่อก่อนไม่มี stunt จริงๆใช่ใช่
ไม่มีครับไม่มี stunt ไม่มีเทคนิคอะไรที่จะมาช่วยเหลือ
ครับ
นะครับแต่ตัวจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็เป็นคนชอบดูหนังชอบดูหนังแอคชั่นชอบดูหนังไซไฟ
ครับ
นะฮะไม่ค่อยชอบดูหนังดราม่าอะไรเท่าไหร่หรอก
อ่า
ก็เลยแบบเรื่องนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นมีโอกาสที่เราจะได้แสดงได้โชว์ความสามารถของเราในเรื่องของการแสดงของแอคชั่น
งั้นพี่หนุ่มต้องเล่าเรื่องย่อให้ฟังสั้นๆแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยวันนี้ทุกคนจะได้ดู teaser กันก่อน
ครับ
วันนี้ไม่มี teaser เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มสตาร์ทโปรเจกต์นี้
ปีหน้าครับ
เล่าสั้นๆได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ก็ Station Eleven เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิด ขึ้นที่ โรงพักหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการต่อสู้กันขึ้นระหว่างคนดีแล้วก็คนเลว
อ่า ครับ
ตัวพี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดอยู่ในนั้นกับ ตำรวจสาวอีกคนหนึ่ง
อ่า
นะฮะก็ต้องต่อสู้กับบรรดาตำรวจอันเนี้ยเท่านี้ก็แล้วกัน
เอาว่าไปก่อนว่าไปก่อนแต่สนุกแน่นอน
สนุกแน่นะฮะมันเป็นแอคชั่นแบบน่าจะเนาะ100% 100%แอคชั่นเลยครับ
รับรองครับว่าเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งเรื่องที่ทุกคนจะเห็นบทบาทของพี่หนุ่มสันติสุขนะครับในบทบาทที่แอคชั่นเวอร์ชั่น 2026 ว่าจะเป็นยังไงพี่น้อยเขาฝากหนังแอคชั่นเรื่องนี้สักนิดหนึ่งไหมครับขอนิดเดียวสั้นๆฮะ
เรื่องนี้นะครับเราจะถ่ายทำกันปีหน้านะ
ครับ
น่าจะประมาณปลายปีถึงจะได้ดูนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทำอะไร
โอ้
ขออุบไว้ก่อนงานหน้าจะมาบอก
อุบไว้ก่อนยังไม่ทำอะไร พี่น้องบอกอุบไว้ก่อนพี่น้องนะครับพี่น้องอยากจะฝากอะไรพี่สื่อมวลชนกับเรื่อง Station Eleven บ้างฮะ
ครับต้องติดตามกันดูครับผมต้องติดตามครับ
ยังไม่บอกอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวไปติดตามว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้มีพี่หนุ่มมายืนตรงนี้แล้วการันตีแน่นอนว่ามันแน่นอนนะครับโอเคปรบมือกับทั้ง3ท่านดังๆด้วยนะครับเดี๋ยว3ท่านยืนตรงกลางสักนิดหนึ่งนะครับพี่สื่อมวลชนเชิญฮะ เอาละครับ เราครบแล้วในทุกๆเรื่องนะฮะ